สวัสดีครับ มาถึง อี พี สอง แล้วครับผมสำหรับในหัวข้อการใช้งาน iMovie สำหรับใน อี พี สอง นี้เราจะมากล่าวถึงในเรื่องของการใช้งานเมนูต่างๆในโปรแกรม iMovie นะครับผม สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้รับชม อี พี หนึ่ง ก็สามารถไปกลับกลับไปชม อี พี หนึ่ง ได้ในลิงก์ตรง description ด้านล่างนะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ ก่อนที่จะเริ่ม อี พี สอง ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็หรือว่ากดแชร์ช่อง YouTube ของผมให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับใน อี พี สอง นี้ผมจะมาบอกวิธีการใช้งานเมนูต่างๆ หรือฟังก์ชันต่างๆใน iMovie นะครับผม และผมจะยกตัวอย่างประกอบในเมนูต่างๆให้ด้วยเพื่อเพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจในเมนูต่างๆมากขึ้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาติดตามรับชม อี พี สอง กันได้เลยครับ มาเริ่มกันเลยนะครับผมเพราะว่าใน iMovie ก็เดี๋ยวตอนที่ผมยกตัวอย่าง ผมจะยกตัวอย่างการใช้งานเมนูโดยที่ว่ามันจะต้องยกตัวอย่างใช้การใช้งานควบคู่กันไปทั้งสามส่วนนะครับผมก็คือในส่วนของ Media ในส่วนของ Preview แล้วก็ Timeline นะครับผมเพื่อจะได้เห็นภาพกันมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ สามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับผม เริ่มกันตั้งแต่การนำไฟล์ Media ต่างๆมาใส่ไว้ใน iMovie นะครับผม วิธีการก็คือเราไปเลือกที่ที่ที่เราเก็บไฟล์ไว้แล้วก็ คือง่ายๆเลยครับผม iMovie ก็คือเราสามารถลากเข้ามาวางได้เลยนะครับผม ครับผมก็ประมาณนี้ก็คือเราต้องการไฟล์อะไรเราก็ลากมาวางได้เลย ครับผม ถ้าเราต้องการเอาออกเราก็ คลิกขวาแล้วก็เลือก delete media from event นะครับผม มันก็จะออกไป ส่วนวิธีการนำไฟล์ media ต่างๆมาใส่ไว้ในไทม์ไลน์เราก็ใช้วิธีการลากมาวางเหมือนกันครับผม จะวางไว้ในไทม์ไลน์ก็วางไว้หรือถ้าเป็นพวกเอฟเฟกต์หรือว่าพวก green screen ต่างๆเราก็สามารถมาใส่ไว้ด้านบนได้เลยนะครับผม ครับผม ถ้าต้องการเอาออกเราก็สามารถ delete ได้เลยนะครับ มันก็จะออกไปจากไทม์ไลน์นะครับผมแต่ว่าใน ใน media ของเราก็ยังอยู่นะครับผมในอีเวนต์ ต่อไปเรามารู้จักการใช้งานเมนูต่างๆทั้งหมดนี้กันนะครับผม เริ่มกันที่ในเรื่องของตัวตัวไฟล์วิดีโอก่อนนะครับผม ก็คือตัว Media My Media ก็คือเป็นพวกไฟล์วิดีโอนะครับผม เพราะฉะนั้นวิธีการใช้งานก็คือเราลากไฟล์วิดีโอลงมาใส่ไว้ในไทม์ไลน์นะครับผม ถ้าเราต้องการปรับสีหรือว่าปรับโทนสีหรือว่าปรับแสงอะไรต่างๆ เราก็สามารถปรับได้นะครับผม โดยที่เรามาคลิกเลือกตรงที่ไฟล์วิดีโอที่เราต้องการปรับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับผม ตัวแรกก็คือเรื่องของการปรับ White Balance นะครับผม เราก็สามารถปรับได้นะครับผม ถ้าเราปรับเสร็จเราโอเคแล้วก็กดเครื่องหมายถูก มันก็จะปรับให้ตามที่เราต้องตามที่เราปรับเอาไว้ แต่ว่าถ้าเราไม่โอเค เราสามารถรีเซ็ตได้นะครับผม ก็จะกลับมาเป็นไฟล์ต้นฉบับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวปรับแสงสว่างนะครับผม หรือว่าพวกโทนสีต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าวิดีโอที่เราถ่ายมามันมืดไป เราก็จะสามารถปรับให้มันสว่างได้ หรือสีมันเพี้ยนเราก็สามารถปรับสีได้ โอเคนะครับผม ถ้าเราปรับแล้วมันไม่ชอบเราก็กดรีเซ็ตก็จะกลับมาเหมือนเดิมเหมือนกัน เมนูตัวต่อไปก็คือตัว overlay นะครับผม แต่ว่ามันยังไม่โชว์ตรงไอ้ edit bar ตรงนี้นะครับผม เราต้องมาคลิกเลือกตรงที่ตัวไอ้ green screen ตรงนี้ก่อนนะครับผม ตรง green screen หรือพวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผม ถ้าเราคลิกเลือกปุ๊บ มันสังเกตไหมมันจะมีขึ้นไฟล์ overlay ขึ้นมา คำว่า video overlay setting ในที่นี้ก็คืออ่ามันจะเป็นตัวเซตพวกเนี่ยผมว่าไอตัวไฟล์ overlay ของเราอ่ะที่อยู่ที่อยู่ซ้อนอยู่บนวิดีโอหลักของเราอ่ะเราจะให้มันเป็นอะไร ตัวแรกก็คือ cut away cut away ก็คือมันจะโชว์วิดีโอที่อยู่บนวิดีโอหลักให้เห็น ถ้าเราสังเกตใน preview ใช่ไหมมันก็มันก็จะโชว์ขึ้นมาทั้งหมดเลย ถ้าเกิดว่าเป็นวิดีโอที่มันซ้อนกันนะครับผม ลองลากวิดีโอสักตัวหนึ่งที่มันซ้อนกันมาวางดูนะครับผมมันก็จะโชว์วิดีโอที่อยู่ด้านบน อันนี้คืออความหมายของคำว่า cut away โอเคนะครับผม ขอลบวิดีโอตัวนี้ออกก่อน จะได้ไม่งง เมนูตัวเมนูถัดมานะครับผม Green หรือว่า Blue Screen ในที่นี้ ถ้าสังเกตตรงไฟล์นี้ที่ผมเอาเข้ามานะครับผม มันจะเป็นไฟล์ที่เราเรียกกันว่า Green Screen นะครับผม ถ้าเราไปเลือกคำว่า Green Screen ตรงนี้ครับผม มันคือมันจะมันก็จะตัดตัวไอฉากสีเขียวออกนะครับผม ถ้าเรามาลอง preview ดู เห็นไหมครับผม มันก็จะตัดจากสีเขียวออก มันก็จะกลายเป็นเอฟเฟกต์ของเราครับผม อันนี้คือความหมายของคำว่า Green Screen นะครับผม มาดูตัวต่อตัวต่อไปนะครับผมคำว่า split screen นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอใส่เข้าไปอีกตัวนึงเพื่อจะได้เห็นภาพนะครับผมครับแล้วผมก็มาเลือกคำว่า split screen นะครับผมมันจะมันจะแบ่งวิดีโอของเราอ่ะให้เป็นสองส่วนเท่ากันนะครับผมครึ่งครึ่งนะครับผมก็คือจะมีวิดีโอหลักที่อยู่ด้านล่างครึ่งหนึ่งแล้วก็วิดีโอที่อยู่ด้านบนครึ่งหนึ่งนะครับผมนี่อันนี้คือ split screen นะครับผมเมนูตัวต่อไปก็คือ Picture in Picture ที่เราชอบทำกันนะครับผมก็คือเป็นวิดีโอเล็กๆอยู่ที่มุมนะครับผมอ่าเห็นไหมครับผมอันนี้คือเป็นวิดีโอที่มันก็คือวิดีโอตัวนี้ที่อยู่ด้านบนของวิดีโอหลักของเราเราสามารถปรับขนาดได้นะครับผมแล้วก็แล้วเราก็ไปซ้อนไว้ตรงมุมไหนก็ได้ครับผมแล้วแต่เราครับผมอันนี้คือ Picture in Picture นะครับผมครับผมอันนี้อันนี้ก็คือเมนูของอ่าความหมายของ Overlay Video Overlay Setting ทั้งหมดนะครับผมก็มีอยู่ทั้งหมดอ่าสี่ตัวหลักๆนะครับก็นำไปใช้งานกันได้นะครับผมตัวนี้ค่อนข้างที่จะจำเป็นนะครับทั้งในการทำ Green Screen โดยเฉพาะการทำ Green Screen ใส่เอฟเฟกต์ต่างๆมาดูเมนูตัวต่อไปก็คือ Audio นะครับผมเราจะเอา Audio มาใส่ไว้ในวิดีโอของเราได้ไงถ้าก็ก็วิธีง่ายๆก็เหมือนเดิมครับผมคือใน iMovie นี่ไม่ยากเลยครับผมก็คือมันใช้งานง่ายแล้วก็ลากมาวางได้เลยครับผมเออเราก็ลองเพลย์ได้เลยโอเคนะครับผมเพราะฉะนั้นในในในตรง Audio ตรงนี้เราสามารถปรับความดังของเสียงได้นะครับผมคือบางทีเราต้องการให้เป็นซาวซาวของวิดีโอหลักของเราโดยที่ว่าวิดีโอหลักของเราก็มีเสียงเพลงอยู่แล้วแล้วก็ปรับมันเบาๆได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ เราจะปรับเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับผมจะเอาความดังเท่าไหร่ลองเพลย์ดูนะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของ Audio ก็จะมีพวก Sound Effect นะครับผม Sound Effect เราก็จะเลือก Sound Effect มาใส่ได้เลยนะครับผมก็ใน iMovie มันก็จะมี Sound Effect ที่ว่าแถมมาให้กับ iMovie อยู่ส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมลองเอาตัวนี้มาใส่ดูนะครับผมให้เราสังเกตดูแล้วเห็นไหมครับผมมันก็จะพอดีกันสมมุติว่าผมขยับตัว Green Screen มาหน่อยนึงเพื่อจะได้เห็นภาพมากขึ้น นะครับผม แล้วก็ลองอ่าแล้วเราก็ลอง play ดูนะครับผม นะครับผมก็จะมี sound effect ขึ้นมาด้วยพร้อมกับตัวเสียงเพลงในวิดีโอ นะครับผมมันก็จะทำให้วิดีโอของเราน่าสนใจมากขึ้น มาถึง title นะครับผม title ตรงนี้ก็คือจะเป็นพวกอ่าอ่า title ต่างๆที่ว่าทางอ่า iMovie เขาแถมมาให้นะครับผม ก็เราสามารถใช้งานได้ทั้งหมดนะครับผมผมลองยกตัวอย่างตัวนี้ให้ดูนะครับผม เราก็ดึงมาวางเอาไว้ตรงส่วนบนของวิดีโอได้เลยนะครับผม มันก็จะขึ้นตรงนี้ให้แล้วครับผม Title Text แล้วก็จะพิมพ์คำอะไรเราก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับผม แล้วก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับผม ครับผม แล้วก็เราลองเพย์ดูนะครับ นะครับผม แล้วก็สามารถเลือกระยะเวลาได้นะครับผมว่าจะให้โชว์นานขนาดไหน แล้วก็ title จะมีเลือกหลายแบบนะครับผม เดี๋ยวผมลองดูให้ให้ให้ดูอีกแบบนึงนะครับผม เดี๋ยวเอาตัวนี้ตัวเดิมออกก่อน เดี๋ยวจะงง ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับผม นะครับผม อันนี้คือ title นะครับ ต่อไปอ่าเป็น background นะครับผม อ่าไอตัว background ในที่นี้ เราเอาไว้เพื่อสร้างเอฟเฟกต์อ่า ที่ ในวิดีโอของเราน่าน่าสนใจมากขึ้นนะครับผม เดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างให้ดูสักตัวนะครับผม เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับผม แล้วก็ลากมาวางเหมือนกันครับผม ซึ่งไอเอฟเฟกต์ตัวนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าเราสามารถ อ่าก็เรียกว่าอะไรอะเซตอันนี้ได้ครับผม ก็คือเป็นคล้ายๆว่าเราทำวิดีโอเกี่ยวกับการเดินทาง แล้วเราก็จะบอกว่าเอ้ยเราเดินทางจากที่นี่ไปถึงที่นี่ได้นะครับผม โดยที่เรามาเลือกตรงนี้นะครับผม สมมติว่าในเนี้ยมันบอกว่าเราจากซานฟรานซิสโก แล้วเรา ปลายทางเราจะให้เราไปสิ้นสุดที่ไหน สมมุติว่าผมเลือกเป็น อ่า อะไรดีอ่ะ เมืองไทยแล้วกันนะครับผม ก็ search ได้เลยนะครับผม แล้วมันก็จะขึ้นแล้ว Thailand แล้วก็เลือก แล้วเราเราลองมา play ดูนะครับผม อ่ามันทำให้วิดีโอของเรามันมีความน่าสนใจมากขึ้น มันเหมือนกับเป็นการเพิ่มลูกเล่นให้กับวิดีโอของเรา อย่างเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่ทำคลิปเกี่ยวกับการเดินทางอะไรพวกนี้ครับผม แล้วก็มันก็จะมีตัวนี้ให้ด้วยนะครับผม ก็คือตัวนี้เป็นพวก background ต่างๆเนี่ย ตัวนี้ก็ก็น่าสนใจดีลองมาวางดู มันก็จะเป็น background ให้เรา ถ้าเราต้องการให้มันน่าสนใจมากขึ้น เราก็ใช้ สมมติว่าเราเอา green screen มาใส่สักตัวนึง เราก็มาเลือกตรง overlay ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับผม ให้กลายเป็น green screen นะครับผม แล้วเราก็ลอง play ดู เห็นไหมครับผม มันก็ทำให้วิดีโอของเรามีลูกเล่นมากขึ้นนะครับ ตัวต่อไปตัว transition นะครับผม transition ก็คือมันเป็นเอฟเฟกต์ในตอนที่เราเปลี่ยน เปลี่ยนฉากต่างๆนะครับผม หรือว่าเปลี่ยนวิดีโอนะครับผม ผมเอาลองเอามาใส่ให้ดูนะครับผม แล้วก็ดึงมาวางตรงตำแหน่งที่เราต้องการใส่ ถ้าเราต้องการใส่ตำแหน่งนี้ แล้วก็ดึงมาวาง แล้วก็ลอง play ดูนะครับผม เห็นไหมครับผม แล้วก็มาใส่อีกตัวหนึ่ง มันก็จะทำให้วิดีโอของเรามีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับผม โอเคนะครับผม ก็คือในฝั่งนี้ก็จบไปแล้วครับผม ทั้งเรื่องการใส่ Audio การใส่ Title Background หรือตัว Transition นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเมนูตรงนี้กันนิดนึงครับผม ตรง Editor Video ตรงนี้นะครับผม เผื่อว่าเราต้องการปรับแต่งวิดีโอของเรา เมื่อกี้ผมบอกตัวนี้ไปแล้วนะครับผม ตัวปรับแต่งพวกสีพวก White Balance ต่างๆ แล้วก็ตัวปรับแสงนะครับผม อีกตัวที่เราใช้บ่อยๆก็คือตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว Copying นะครับผม ตัว Copying ก็คือเราสามารถ copy วิดีโอของเราได้ หรือไฟล์ภาพนิ่งของเราได้นะครับผม โดยที่มันจะมีให้เลือกสามตัวนะครับผม ก็คือตัว Fit ตัว Fit ตัวนี้ก็คือมันจะไม่มีการ crop ก็คือวิดีโอหรือว่าไฟล์ภาพนิ่งของเรามาเป็นยังไง มันก็จะเป็นแบบนั้น ตัว Crop to Fill ตัวนี้เราสามารถที่จะ crop วิดีโอได้ว่าเราต้องการเอาวิดีโอแค่ไหน สมมติว่าเราต้องการเอาแค่นี้ เราก็เลือกแค่นี้ได้ แล้วเราก็กด enter ไป มันก็จะ crop วิดีโอเรามาตามที่เราต้องการ เราสามารถ reset ได้นะครับผม แล้วก็ไปกดตรง crop อีกทีหนึ่ง มันก็จะ reset กลับมาเป็นเหมือนเดิม โอเคไหมครับผม ตัวแกน burn ตรงนี้ก็คือมันจะเป็นการ อ่า อ่า ก็เรียกว่าขยายภาพจากจุดสตาร์ทมาถึง จุด end ตรงนี้เราสามารถเลือกว่าเป็น zoom in zoom out ได้นะครับผม ลองดูนะครับผม เห็นไหมครับผม เนี่ยมันก็จะ zoom in ของเราไปแล้วก็ปุ๊บแล้วก็ค่อยๆซูมเอาออก เนี่ย ส่วนเมนูที่เหลือพวกนี้เราก็มีใช้อยู่นะครับผมพวก volume ตรงนี้เราก็จะเอาใช้สำหรับปรับไอตัว volume ของวิดีโอของเรานะครับผม เราสังเกตตรงวิดีโอของเรานะครับผม ถ้าผมปรับ volume อย่างนั้นมันจะมีตรงวิดีโอมันจะมีเคลื่อนขึ้นเส้นจะขึ้นลง หรือเราจะมาปรับตรงวิดีโอเลยก็ได้นะครับผม นะครับผมมันก็จะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เหมือนกัน จะเป็นตัวเดียวกันกับตัวนี้นะครับผม ตัวต่อไปที่เป็นรูปตัวนี้จะเป็นมิกเซอร์นะครับผม ตัวมิกเซอร์พวกนี้เราไว้ปรับพวกลดไอ้ reduce noise background noise ก็คือพวกลด noise ที่ว่าเกิดจากวิดีโอของเรา หรือเราจะมาปรับตัว equalizer ก็ได้นะครับผม ว่าจะให้เสียงของเราเป็นในออกแบบโทนไหน ซึ่งทาง iMovie เขาให้รูปแบบของ equalizer มาหลายแบบอยู่ ก็ลองไปปรับดูได้นะครับ แล้วก็อีกตัวที่ใช้บ่อยก็คือตัวนี้นะครับผม ตัว speed มันก็จะมีเมนูมาอยู่ประมาณ สอง สาม สี่ ห้า ตัวนะครับผม ตัว speed ตรงนี้ ก็คือ normal ก็คือถ่ายมาแบบไหนก็เป็นแบบนั้น ส่วน slow ก็คือเราทำให้วิดีโอของเราช้าลง โดยที่เราจะเลือกได้ว่าจะให้ช้าลง กี่เปอร์เซ็นต์ สมมติว่าช้าลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็จะมาลอง play ดู นะครับผม วิดีโอเราก็จะค่อยๆช้าลง ก็ก็จะทำให้วิดีโอมีความน่าสนใจไปอีกแบบนึง ตัวต่อไปเราจะมาเลือกกันตรงที่เมนู Fast นะครับผม ลองคลิกเลือกไปดูนะครับผม ก็คือก่อนอื่นเราต้องเลือกวิดีโอที่เราต้องการทำก่อนนะครับผม สมมติว่าเลือกวิดีโอตัวนี้เป็นวิดีโอหลัก แล้วก็มาเลือก Fast นะครับผม เราก็จะตั้งได้เป็น สอง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ นะครับผม ในที่นี้ผมขอเลือกเป็นแค่ สอง เอ็กซ์ ก็พอนะครับผม แล้วก็ลองมา play วิดีโอดู นะครับผม เห็นไหมวิดีโอของเราก็จะเร็วขึ้น ถ้าเราต้องการให้มันกลับมาเป็นปกติใช่ไหมครับผม เราก็เข้าไปที่เดิม แล้วก็มาเลือกเป็น normal วิดีโอจะกลับมาเป็นปกติ สำหรับในคลิปที่สองนี้ผมได้แนะนำการใช้งานเมนูต่างๆที่จำเป็นไปทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวในคลิปต่อไปคลิปที่สามเราจะมาเริ่มตัดต่อวีดีโอกันนะครับผม ก็ติดตามชมกันได้นะครับผม สวัสดีครับ